ในวันนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะคะ มีการจัดพิธีซ้อมใหญ่สำหรับพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี 2560 ถึง 2562 ค่ะ โดยนี้เป็นการซ้อมใหญ่นะคะ เป็นอีกหนึ่งพิธีที่สำคัญทีเดียวละค่ะสำหรับบัณฑิตทุกท่านเลยนะคะ ที่จบการศึกษาในปี 2560 ถึง 2562 ของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะคะ ซึ่งในการฝึกซ้อมก็จะมีการเช็คแถวค่ะ ตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ โดยกรรมการควบคุมแถว จากนั้นก็จะเดินเข้าสู่หอประชุมสิริรำไพพรรณ จากนั้นนะคะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกูลทองอารามอธิการบดี ท่านมอบครุยให้แก่บัณฑิตดีเด่น และแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ มีผู้ประสงค์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจำนวนทั้งสิ้น 2,170 คนนะคะ ที่เราเห็นกันอยู่ในภาพตอนนี้คือพิธีการซ้อมใหญ่เท่านั้นนะคะ ซ้อมเสมือนจริงนะคะ และสำหรับพิธีที่จะจัดขึ้นก็คือในวันอาทิตย์ที่ 11 กันยายนค่ะ ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีทั้ง 2,170 คน จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เสด็จดำเนินแทนพระองค์ พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 13 กันยายน 2565 ณ หอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ